การทดลอง เรื่อง การทำปฏิกิริยาระหว่างสารประกอบไฮโดรคาร์บอนกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนส 1. การทำปฏิกิริยาระหว่างเฮกเซนกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนส การทดลองการทำปฏิกิริยาระหว่างเฮกเซนกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนสทำได้โดย หยดเฮกเซนลงในหลอดทดลอง 10 หยด หยดสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนสซึ่งมีสีม่วงจำนวน 5 หยด ลงในหลอดทดลองที่มีเฮกเซนอยู่ เขย่าหลอดทดลองและสังเกตการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนสมีความหนาแน่นมากกว่าเฮกเซนจึงอยู่ชั้นล่างของสารผสม ดังนั้นการสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ซึ่งในที่นี้จะดูการฟอกจางสีของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนส ซึ่งต้องสังเกตของเหลวที่ชั้นล่าง ซึ่งจากการสังเกตพบว่าสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนสยังเป็นสีม่วงเหมือนเดิม แสดงว่าไม่มีการฟอกจางสี 2. การทำปฏิกิริยาระหว่างเฮกซีนกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนส การทดลองการทำปฏิกิริยาระหว่างเฮกซีนกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนสทำได้โดยหยดเฮกซีนลงในหลอดทดลอง 10 หยด หยดสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนสจำนวน 5 หยดลงในหลอดทดลองที่มีเฮกซีนอยู่ เขย่าหลอดทดลองและสังเกตการเปลี่ยนแปลง จากการสังเกตพบว่า สีม่วงของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนสหายไป แสดงว่าเกิดการฟอกจางสี และนอกจากนี้ยังสังเกตเห็นตะกอนสีน้ำตาลดำเกิดขึ้นอีกด้วย 3. การทำปฏิกิริยาระหว่างเบนซีนกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนส การทดลองการทำปฏิกิริยาระหว่างเบนซีนกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนสทำได้โดยหยดเบนซีนลงในหลอดทดลอง 10 หยด หยดสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนสจำนวน 5 หยดลงในหลอดทดลองที่มีเบนซีนอยู่ เขย่าหลอดทดลองและสังเกตการเปลี่ยนแปลง จากการสังเกตพบว่าสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตยังเป็นสีม่วงเหมือนเดิม แสดงว่าไม่มีการฟอกจางสี สรุปผลการทดลอง เรื่อง การทำปฏิกิริยาระหว่างสารประกอบไฮโดรคาร์บอนกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต จากการทดลองการทำปฏิกิริยาระหว่างสารประกอบไฮโดรคาร์บอนกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือการฟอกจางสีของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตด้วยเฮกเซน เฮกซีน และเบนซีน พบว่ามีเฉพาะเฮกซีนเท่านั้นที่เกิดการฟอกจางสีสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ส่วนเฮกเซนและเบนซีนไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง